สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเบียร์เช่นเคยนะคะ ในช่อง Fongbeer Channel ค่ะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆข้างหลังของเบียร์นะคะ ก็เป็นถนนทุเรียนตลาดไอยราค่ะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ เบียร์มาตลาดไอยราแล้วรอบนึงแต่ว่าเราดูแค่โซนด้านหน้าของตลาดไอยรานะคะ ที่เขามีการขายส่งกัน แต่ว่าเราเดินไม่ถึงตรงนี้นะคะ เบียร์ก็หาอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ ขับรถมาให้สุดเลยค่ะ เพื่อนๆเข้ามาทางตลาดไอยราแล้วก็ขับรถมาให้สุด แล้วก็จะเห็นถนนทุเรียนยาวเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ขายปลีกทั้งหมดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกะเนื้อขายนะคะ แล้วก็ขายเป็นลูกขายปลีกอะค่ะ ก็เดี๋ยวเบียร์จะพาไปชมราคากันนะคะ ว่าตอนเนี้ยราคาขายปลีกจะอยู่ที่เท่าไหร่ไปเลยค่ะ บริเวณจอดรถที่นี่ก็ ถ้าเป็นของลานจอดรถถนนทุเรียนจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าเราสามารถจอดในตลาดไอยราได้ อันนี้เป็นแกะเนื้อขายนะคะ ขีดละ40 บาท โอ้แกะไม่ทันเลยนะคะอันนี้
แกะไม่ทันขายเลย
แกะไม่ทันขายเลย
พระเจ้า
อ๋ออันนี้ ขีดละ40
โอเค ยังดิบอยู่นิดนึง
โอ้อันนี้เนื้อสวย เนื้อสวยมากนะคะร้านนี้ขีดละ40 บาทเหมือนกัน ส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ ที่แกะขายเป็นขีดก็จะขีดละ40 บาทหมดเลยค่ะ ที่เห็นมาหลายๆร้าน อันนี้เท่าไหร่ อันนี้45อันนี้40 40ก็สวยแล้วเนาะ 40ก็สวยแล้วนะผมว่า
ใช่ คือประมาณว่า45อารมณ์แบบรออีกแป๊บหนึ่งสุกรอแบบไม่ได้กินเลยอ่ะ
แต่ว่าถ้าเรามาซื้อที่นี่แบบกิโลหนึ่งมันก็คุ้มนะ เนื้อล้วนเลย40 45 บาท
ราคาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะ
ราคาที่นี่ยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เพราะว่า
ไม่ถูก
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราดูข้างหน้าใช่ไหมขายขีดละ40
อืม อืม
อันนี้มาก็ยังขีดละ40อยู่
ถ้าพูดถึงตอนนี้ขายปลีกราคาไม่เอ้ยไม่แกะ
แกะขายราคายังไม่ขึ้น
แกะขายราคาไม่ต่าง ราคายังไม่ขึ้น เท่าเดิม แต่ลูกนี่ขึ้น
โอ้เป็นลูกโลละเท่าไหร่160
อืม
เป็นลูกโลละ160นะคะ ส่วนมังคุดก็จะขาย4โล100ที่นี่ก็จะมีขายทั้งเป็นลูกแล้วก็แกะเนื้อ แล้วก็รวมทั้งแบบเป็นแปรรูปที่เป็นทุเรียนทอดกรอบอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเยอะแล้วก็ผลไม้อย่างอื่นก็จะมีพวกมังคุดเงาะลิ้นจี่นะคะที่เป็นผลไม้ตามฤดูกาลของช่วงนี้ แต่เป็นลูกเป็นกิโลก็160 150นะแพงกว่าที่ตลาดไทยนะคะถ้าใครคิดจะซื้อเป็นลูกเบียร์แนะนำที่ตลาดไทยแต่ถ้าใครคิดจะซื้อเนื้อที่เป็นขีดเบียร์แนะนำที่นี่ค่ะถนนทุเรียนตลาดไอยรา
แพงกว่า หมดแล้ว
นี่เป็นลูกนะคะขาย150 บาท กิโลละ150เมื่อกี้ที่เดินผ่านมาเห็นที่ขายเป็นลูกอะถูกที่สุดอะคือ139เออ
ถูกที่สุดลูกไม่ใหญ่ด้วยนะ
ใช่139 บาท
ลูกไม่ใหญ่ด้วย เออเขาปอกไปไฟ
นี่มีทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนะคะเป็นของศรีสะเกษ
ขีดเท่าไหร่นะถาม
ลูกสวยมากเออลองถาม
อันนี้ขีดเท่าไหร่ครับ ไอ้
อ๋อ45
มันจากไอ้ตัวนี้ป่ะ อ๋อ
อ๋อ
อันนี้กี่วันกินนะครับ ของวันอะ
โลเท่าไหร่อะคะอันเนี้ย อ๋อ 250
ไปโล250 อ่ะ
โอเค ทุเรียนภูเขาไฟนะคะของศรีสะเกษจะขายที่กิโลละ250 บาทนะคะ
ใครเคยลองกินก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับไม่เดียวไม่เคยลอง
<laughs> เพราะว่าเราคือจริงๆก็อยากลองนะแต่ราคามันก็สูงหน่อยแต่ถ้าใครเคยกินแล้ว รบกวนช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อยนะคะจะได้รู้ว่าเราควรที่จะซื้อลองไหม
ชีวิตนี้จะลองเดินสักรอบไหม
<laughs> เราควรที่จะซื้อมาลองไหมมันคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่าอะคะ
ดูเขากำลังเลือกกันพอดี
นี่ร้านนี้ที่เบียร์เห็นว่า เนี่ยถูกสุดแล้ว ใน ถนนทุเรียนตลาดไอยรา โลละ139 บาท เพื่อนๆที่นี่เขามีบิงซูทุเรียนด้วยนะคะ ราคา 79 บาท เดี๋ยววันนี้เบียร์จะไม่ลองกินทุเรียน แต่เบียร์จะลองกินบิงซูทุเรียนนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
คนมุงเยอะอยู่นะ
คือคนเยอะมาก น่าจะอร่อย
รู้ว่าเป็นของแปลก <laughs> มีสองอย่างเป็นของแปลกกับอร่อย
อันนี้ของเรา
ซูไหมจ๊ะ ทุเรียนหนึ่งมะม่วงได้แป๊บนึงนะจ๊ะ
ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าร้านของพ่อ
ร้านเดียวกับร้านพ่อป่ะหรือคนละร้านกัน
เป็นลูกค้ากัน
อ๋อ
แต่ร้านข้าวเปิดแล้วนะ
เปิดแล้วค่ะ
จ้าหวานๆเย็นๆเลยจ้าสตรอเบอรี่บราวนี่ช็อกโกแลตบิงซู
ขอบคุณค่ะ
นี่ได้มาแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลย
กินให้ดูก่อนเลยไหม
เดี๋ยวเราจะมากินให้ดูชิมรสชาติว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะเป็นบิงซูทุเรียนนะคะ ร้านก็จะตั้งอยู่ที่หน้าร้านของพ่อตลาดถนนทุเรียนตลาดไอยรานะคะ ก็ นี่เป็นเนื้อทุเรียนแล้วก็โรยด้วยทุเรียนทอดนะคะ ส่วนตัวบิงซูที่เป็นนมเนี่ยคือเป็นนมที่ทำจากนมฮอกไกโดชีส นี่เนื้อละเอียดมากเลย เดี๋ยวเบียร์จะมาชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวชิมที่ ตัวบิงซูก่อน อมแบบละมุนมากหวานกำลังดี อันนี้ก็คือมันจะเป็นรสชาติแบบละมุนละมุนนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกับเนื้อทุเรียนดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ อร่อย อร่อยมากๆเลย อยากให้ลองชิม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ก็พาเดินชมตลาดถนนทุเรียนนะคะ ตลาดไอยราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเบียร์จะมาสรุปให้ฟังสั้นๆ ก็คือที่เนี่ยจะเป็นขายปลีกทั้งหมดเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแกะขายนะคะ แกะเนื้อขาย ราคาก็จะอยู่ที่ขีดละ 40 แล้วก็ 45 บาทไม่เกินนี้นะคะ ก็ราคาที่เป็นแกะเนื้อขายก็ยังไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าสำหรับราคาที่ขายเป็นลูกเป็นกิโลนะคะ ก็ตัวนั้นจะอยู่ที่150 160 บาท ก็ถือว่าแพงมากๆเลย แล้วก็มีอยู่ร้านหนึ่งที่เราไปถามก็คือ 180 บาทเลยนะคะ แต่ว่าที่เห็นราคาต่ำสุดของที่นี่ที่เป็นชั่งกิโลขายก็จะอยู่ที่ 139 บาทนะคะ ก็ เบียร์มองว่าถ้าใครที่ต้องการจะซื้อแบบแกะเนื้อขายชั่งเป็นขีดขายอะไรอย่างเงี้ยก็เบียร์แนะนำที่ถนนทุเรียนตลาดไอยรานะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่อยากซื้อเป็นลูก แล้วก็เอาไปเก็บไว้กินนะคะ ก็ตรงเนี้ยเบียร์แนะนำที่ตลาดไทนะคะ โซนตลาดผลไม้นานาชาติค่ะ ก็ตรงนั้นก็ยังราคาอยู่ที่100 120 อยู่นะคะ ก็ถูกกว่า ก็ยังไงวันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบียร์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย